สวัสดีครับผม1304นะครับวันนี้ผม มาเจอคุณยายอยู่ท่านหนึ่งมานั่งรออะไรไม่รู้เหมือนกัน คุณยายมานั่งรออะไรอ่ะ
มารอรับหัวหน้าค่ะ
รอรับหัวหน้าเหรอใครล่ะ
จ้า ธนาธรค่ะ
คุณธนาธรกับที่ไหนอ่ะ
จ้า เขาว่าจะมาที่นี่เลย
ที่เหลือตลาด304เนี่ยนะ
จ้าจ้าจ้า
ยายชอบอะไรของคุณธนาธร
ชอบ นโยบายของแกพูดในโทรทัศน์
อันนี้เขาได้จ้างมาไหมเนี่ยหรือว่า
ไม่ได้จ้างค่ะ
ไม่ได้จ้างนะ
จ้าง
มาเอง
มาเองค่ะ
อ๋อโอ้ยนโยบายดีเหรอชอบแบบนั้นเหรอ
ชอบ มีอะไรขัดข้องพอแกได้ช่วยหน่อยคนรุ่นใหม่
อ๋อคนรุ่นใหม่นึกว่าแต่วัยรุ่นชอบคนอายุเยอะๆก็ชอบเหมือนกันเนาะ
จ้า ต้อง
มาจาก
ทันสมัยด้วย
ต้องทันสมัยใช่ใช่ใช่โอ้ดีดีความคิดดีแล้วมาจากไหนล่ะนี่
มาจากโน่นแหละจันทคามน่ะ
โอ้โหมาจากจันทคาม
บ้านทุ่งสบก
มาถึง 304เลย
ติดเขา ติดเขาน่ะ
นี่เขาก็ฟังดูนะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่
ฟังนโยบายแกจะมาวันนี้ไม่จะการทำอะไรให้ดู
มาหลายสิบกิโลเลยล่ะ
หลายสิบกิโลอยู่ค่ะ อยากมา
FC ตัวจริงนะครับตอนนี้คุณยายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อนายคำกองบัวดอกค่ะ
อ๋อมาจาก จันทคาม
จันทคามทุ่งสบกบ้าน
ที่นี่304นะครับเนี่ย304จริงๆนะครับดูบรรยากาศ
อ๋อ
FC ตัวจริงเขามารอคุณธนาธรว่างั้น
จ้า
ตอนนี้ก็ยังรออยากเห็นตัวจริงด้วย
อยากเห็นตัวจริงอ่ะอยากเห็นแต่ในรูปเห็นแต่ในรูป
เห็นแต่รูปในทีวี
จ้า
ก็เดี๋ยว ถ้าเจอตัวจริงจะอยากถ้าเจอธนาธรอยากจะถามอะไรธนาธรหรืออยากจะบอกอะไรธนาธรไหม
โอ้ยไม่รู้จะบอกเลย
ถามสักหน่อยสิถ้าสมมติก็ได้อะอยากจะรู้อะไรอยากจะถามอะไร
จะรู้อยากมีอะไรในขัดข้องในบ้านเมืองอะไรจะให้แกช่วยเหลือค่ะ
อ๋ออยากจะมีนโยบายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นโยบาย ที่ผ่านมาก็มีเหมืองแร่แกไปช่วยได้หน่อย
อ๋อ
เหมืองอะไรเหมืองทรายเหมืองทรายบ่อทรายบ่อทราย
อ๋อโอเคโอเคเอาขอบคุณสำหรับคุณยายนะที่
จ้าจ้า
ติดตามมาดูก็มาถ่ายทอดให้ดูบรรยากาศวันนี้คุณยายมาจากจันทคาม
ตามมาดูตัวจริง จ้า
มาดูคุณธนาธรว่างั้นมารอเฝ้ารออยู่
ก็รออยาก
เดี๋ยว
ดูตัวจริงหน่อย
คงจะได้เจอนะวันนี้มาแน่นอน
จ้าจ้า จ้า
โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ